รักกันบังหน้า เปิด 5 อันดับคู่รักคนในวงการบันเทิง ที่โดนหาว่ารักสร้างกระแส เปิดตัวคบกันไม่ทันไร ก็มีกระแสว่าเป็นคู่รักสร้างกระแสซะแล้ว แต่บางคนก็พิสูจน์คำครหาเหล่านั้นมารักกันจนถึงทุกวันนี้ได้ จะมีคู่ไหนกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 5 เจนนี่ยิว หลังจากนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ออกมาประกาศตัวว่ากำลังคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มยิวฉัตรมงคล ก็ขยันเสิร์ฟความหวานถี่ยิบ เล่นเอามดขึ้นทั้งโซเชียลเลยทีเดียว แต่ก็ไม่วายกลับมีคนจับสังเกตการกระทำต่างๆของคู่นี้ว่าดูสร้างกระแสหรือไม่ จนมีดราม่าต่างๆตามมามากมาย จนประเด็นล่าสุดก็มีคนทักว่าดูนักร้องสาวนั้นมีน้ำมีนวลขึ้นผิดหูผิดตา เหมือนคนมีน้องหรือไม่ แต่สาวเจนนี่ก็ได้ออกมาพูดว่าหลังจากเสริมหน้าอกก็มีเวลานอนเยอะขึ้น เพราะไม่ต้องออกคอนเสิร์ต บวกกับการกินเก่ง เลยทำให้ดูอวบขึ้น ส่วนใครที่คิดว่าท้องไม่ต้องห่วง ถ้าวันนั้นมาถึงจะรีบบอกอย่างเร็วไวเลยละจ้า อันดับที่ 4 ตงตงเบส คู่รักสุดหวานที่ปลุกกระแสคู่จิ้นให้กลายเป็นจริง เรียกได้ว่าทั้งคู่นั้นหวานจนถูกโยงเป็นประเด็นคู่รักลวงโลก แอบคบกันเพราะสร้างกระแสงานคู่ จนงานนี้พระเอกหนุ่มอย่างตงตงก็ต้องออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ความจริง พร้อมทั้งว่าที่พ่อตาอย่างสมรักคำสิงก็ออกมาปกป้องลูกสาวด้วยตนเอง ว่าในฐานะพ่อเป็นความรักที่เปิดเผยอยู่ในสายตา ตนสอนลูกให้ตรงไปตรงมาไม่หลอกลวงประชาชนแน่นอน อันดับที่ 3 ใหม่เต๋อเป็นอีกคู่ที่แฟนๆเชียร์ตั้งแต่ในละครจนหนุ่มเต๋อออกมาให้สัมภาษณ์ว่าชอบสาวใหม่เข้าจริงๆ จนเกิดแฮชแท็กเต๋อใหม่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์แม้จะมีข่าวด้านลบว่าคบกันสร้างกระแส แต่ด้านสาวใหม่เองก็สวนกลับว่าตนเองไม่ล้อเล่นเรื่องความรักอยู่แล้ว และย้ำว่าหนุ่มเต๋อไม่ใช่ตัวหลอกคุยแค่คนเดียวอีกด้วย จนตอนนี้ทั้งคู่ก็คบกันมายาวนานกว่า 3 ปี แบบนี้คงไม่สร้างกระแสแน่นอน อันดับที่ 2 จ๊ะแจ็ค ส่วนคู่รักของนักร้องลูกทุ่งอย่างสาวจ๊ะนงผณีและแจ็คธนพลก็เป็นอีกคู่ที่โดนข่าวคบกันสร้างกระแสเพื่อโปรโมทเพลง โดยสาวจ๊ะก็เคยออกมาบอกว่าไม่ได้สร้างกระแสเลย ไม่ว่าจะออกเพลงไหนมาก็ไม่เคยคิดว่าจะสร้างกระแสเลยสักนิดเดียว ซึ่งคบกับหนุ่มแจ็คก็คบจริง เป็นคนชัดเจนพอ แต่คนกลับหาว่าสร้างกระแสซะอย่างนั้น ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้กันด้วยละจ้า อันดับที่ 1 วาวาอินดี้สำหรับคู่จิ้นคู่นี้ที่ไม่ทันจะได้คบกัน ก็มีกระแสต่างๆออกมามากมาย เพราะตั้งแต่ก่อนที่ละครทั้งคู่จะออนแอร์กระแสความสัมพันธ์ของสาววาวากับหนุ่มอินดี้ก็มีออกมาหนาหูแล้ว ยิ่งละครออนแอร์แฟนคลับก็มโนเบอร์ใหญ่ว่าคู่นี้ต้องเกินกว่าคำว่าจิ้นแน่นอน แต่อยู่ๆเหมือนฟ้าผ่ากลางใจแฟนคลับ เมื่อหนุ่มอินดี้ขึ้นสถานะว่ามีแฟนแล้ว แถมพอข่าวเริ่มสะพัดก็ยังมีลายหลุดบทสนทนาระหว่างอินดี้กับวาวาในทำนองที่เตรียมการตอบคำถามสื่อและยังนัดแนะกันลงรูปใน IG อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์สร้างกระแสจิ้นเบอร์ใหญ่ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะโป๊แตกเร็วขนาดนี้